สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้แอดไม่ได้จะมาสปอย แต่จะมาพูดคุยเรื่องความเชื่อและเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏในเรื่องธี่หยด ประเด็นแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือเรื่องฟัน คงงงกันใช่ไหมว่าเอ๊ะฟันอะไร และเกี่ยวอะไรกับธี่หยด หลายคนที่ได้ดูธี่หยดภาคหนึ่งมาแล้วก็ยังคงสงสัยกันมาจนถึงภาคสองว่าทำไมผีชุดดำถึงต้องมาตามถอนฟันของคนที่เขาอยากได้ร่าง เช่นอย่างภาคแรกที่ผีชุดดำใช้ร่างของยายช่วยมาดึงฟันของแย้มจนสุดท้ายทำให้ผีชุดดำมาเข้าร่างแย้มได้สำเร็จ และที่เรื่องราวเป็นแบบนั้นเพราะว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับฟัน ที่เราเล่าต่อกันมาว่าฟันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของการเปลี่ยนผ่านช่วงวัย หรือคิดง่ายๆก็เหมือนกับเด็กที่โตขึ้นและมีการเปลี่ยนแปลง ฟันน้ำนมของเด็กก็จะค่อยๆหลุดออกทีละซี่ และฟันแท้ก็จะขึ้นมาแทน คนโบราณมักจะเชื่อกันว่าในฟันมีขวัญและมีจิตวิญญาณของแต่ละคนอยู่ ดังนั้นเมื่อวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายต้องการจะเปลี่ยนหรือเข้าร่างใครก็จะเอาฟันของคนคนนั้นไปเพื่อเป็นสื่อในการย้ายเข้าร่างของคนนั้น ประเด็นที่สองที่จะพูดถึงก็คือผีชุดดำกับยายช่วย บางคนยังคงสับสนว่ายายช่วยกับผีชุดดำมีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่ ยายช่วยเป็นคนเลี้ยงผีชุดดำหรือเปล่า หรือว่าผีชุดดำเป็นคนเลี้ยงยายช่วย เขามาพบมาเจอกันแบบไหน อย่างที่เราเข้าใจตรงกันว่าผีชุดดำเป็นผี สปีชีส์ก็คือวิญญาณที่จะตามสิงร่างคน ซึ่งยายช่วยก็คือคนที่มีชีวิต หายใจได้กินข้าวได้ แต่ผิดปกติกว่าคนอื่นก็คือยายช่วยชอบเล่นของเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ และได้โดนผีชุดดำยึดร่างจนกลายเป็นเหมือนปอบ ทำให้เราได้เห็นว่ายายช่วยในเรื่องนี้มีสภาพที่สกปรกและชอบกินของเน่าๆ อาปากเห็นฟันทีก็แทบอ้วกกันเลยทีเดียว นั่นก็เพราะผีชุดดำชอบอะไรที่เป็นของสกปรก และสุดท้ายเมื่อผีชุดดำได้มาเจอร่างที่ถูกใจอย่างแย้ม ยายช่วยก็เลยต้องไปทำการถอนฟันของแย้มเพื่อไปทำพิธี ให้ผีชุดดำได้ย้ายร่างสำเร็จ และก็ได้ปิดชีพตัวเองทิ้งซะ ทำให้ยายช่วยไม่ได้ไปต่อ หลายๆคนคงเสียดายกันมาก เพราะว่าจากความหลอนของยายช่วยแล้ว ถ้าได้ไปต่อในภาคที่สองคงจะน่ากลัวเอามากๆ ประเด็นที่สามความเชื่อเรื่องผีปอบ เรื่องธี่หยดผู้สร้างได้เล่าเรื่องราวของผีปอบ ที่พยายามให้เรื่องราวมีความเกี่ยวโยง ระหว่างผีชุดดำกับปอบตาพวง ซึ่งปอบตาพวงตามตำนานก็คือปอบตัวแรกของไทย ที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ไทยจากหนังสือวชิรญาณวิเศษ ในสมัยรัชกาลที่ห้า สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องราวของปอบตาพวงเกิดขึ้นที่เมืองอุตรดิตถ์ตามที่พี่ยักษ์และจ่าประพันธ์ได้นำทีมเข้าไปตามหาในป่าดงขโมดนั่นเอง ตาพวงแกคือคนแปลกหน้าที่ย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน และช่วงนั้นมีคนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ จึงถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ จนตาพวงถูกขับไล่โดยการเผากระท่อมและสูญหายไป หากใครอยากรู้เรื่องราวที่มาของตาพวงมากกว่านี้ไปดูได้ที่คลิปปอบตาพวงตำนานที่มีอยู่จริงที่แอดได้ทำไว้ในช่องได้เลยนะและประเด็นที่สี่ที่จะพูดถึงก็คือเรื่องราวของป่าดงขโมดป่าที่เป็นสถานที่หลักของธี่หยดสองอย่างที่บอกว่าป่าดงขโมดตามความเชื่อดงขโมดเป็นดงผีห่าป่าอาถรรพ์กินคนไปที่นั่นก็เหมือนสู้กับผีทั้งกองทัพและส่วนเรื่องที่ป่าดงขโมดจะมีจริงไหมเรื่องนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้อย่างแน่ชัดจากที่ทราบกันอยู่แล้วว่าป่าดงขโมดคำว่าขโมดมาจากภาษาเขมรซึ่งผีขโมดไม่มีรูปร่างแน่ชัดว่าเป็นยังไงบางทีก็ว่าผีขโมดเป็นดวงไฟกลมๆมีแสงวับวับแวมแวมมักจะเห็นกันตอนกลางคืนในที่ที่มีน้ำแฉะๆผีขโมดชอบทำให้คนหลงทางเพราะคนที่เดินทางกลางคืนเห็นผีขโมดแล้วจะคิดว่าเป็นคนส่องไฟหรือเป็นดวงไฟของบ้านเรือนก็เลยเดินตามแสงนั้นไปแต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆไฟก็ได้หายไปแล้วก็ไปสว่างที่อื่นให้เห็นอีกทำให้คนที่เดินทางในความมืดนั้นหลงทางดงขโมดคำว่าดงก็มีความหมายในตัวอยู่แล้วว่าศูนย์รวมมากมายดังนั้นดงขโมดก็เลยกลายเป็นศูนย์รวมของพวกผีพวกนี้หรือเรียกง่ายๆว่าป่าผีนั่นเองแถมดงขโมดยังได้ชื่อว่าเป็นป่าลับแลอีกด้วยและประเด็นสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องราวของขลังต่างๆที่ใช้ในเรื่องแน่นอนว่าผีชุดดำมีฤทธิ์เดชมากกว่าผีทั่วไปการที่จะสู้กับผีชุดดำได้จะต้องมีของขลังของวิเศษและจะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยอย่างแรกเลยก็คือผ้าแดงที่พี่ยักษ์ใช้พันมือและก็ราดน้ำมนต์ก่อนต่อยกับผีนั่นก็คือผ้ายันท้าวเวสสุวรรณเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณคือเจ้าแห่งพูดผีเป็นเทพแห่งผู้เป็นใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาและเป็นเทพคุ้มครองโลกมนุษย์คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคนไทยโบราณมักจะเอายันนี้ไปผูกไว้กับหัวเตียงของเด็กเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณร้ายมารังควานอย่างที่สองคาถาอิติปิโสถอยหลังคาถานี้ถือว่าเป็นคาถามหาจังงังทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูและสัตว์ร้ายทั้งหลายใช้ขับไล่สิ่งชั่วร้ายปราบพูดผีปีศาจเวลาไปนอนต่างถิ่นต่างที่ช่วยให้นอนหลับสบายอย่างปลอดภัยวิญญาณไม่มารบกวนช่วยแก้คุณไสยมนต์ดำสิ่งอัปมงคลหรือแม้กระทั่งใช้ในยามคับขันเวลาที่เกิดเหตุอันตรายแบบไม่ทันตั้งตัวและอีกอย่างก็คือใช้ทดสอบว่าที่เผชิญอยู่นั้นคือคนหรือผีอย่างที่สามยันมหาอุดยันที่ตะพวงใช้เขียนในหุ่นที่เป็นตัวแทนของพี่ยักษ์มหาอุดถือเป็นหนึ่งในสายวิชาของไสยศาสตร์ไทยที่นับว่าโด่งดังมากๆในการทำให้ปืนมีปัญหาขัดลำกล้องยิงไม่เข้าหรือยิงเข้าแต่ไม่สามารถทำอันตรายจนถึงตายได้อย่างที่สี่ก็คือตะกรุดวิรุณจำบังซึ่งตะกรุดนี้คือตะกรุดที่ตะพวงใส่เอาไว้ เป็นตะกรุดที่หาพบยากค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่หนาและหนักกว่าตะกรุดอื่นเป็นตะกรุดที่มีสองกษัตริย์ก็คือใช้แผ่นโลหะสองชนิดพันม้วนด้วยกันคือทองแดงหรือทองเหลืองกับตะกั่วว่ากันว่าใช้กำมังกายให้คนหรือผีมองไม่เห็นตะกรุดนี้ถูกสร้างโดยหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามซึ่งจะขึ้นชื่อในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยและอย่างสุดท้ายกระสุนพิสมรหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่พี่ยักษ์ใช้ปราบผีในหนังซึ่งเป็นชื่อเดียวกับตะกรุดพิสมรซึ่งได้ชื่อว่าตะกรุดพิสมรถอนไม่ได้เป็นสมญานามของเครื่องรางนี้พอพุทธคุณความขลังของตะกรุดพิสมรนี้มีความศักดิ์สิทธิ์จนเป็นที่เลื่องลือไม่มีเวทมนตาใดหรืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ใดที่จะมาถอดถอนให้ตะกรุดพิสมรเสื่อมได้ตะกรุดพิสมรขึ้นชื่อเรื่องความคงกระพันชาตรีเนื่องจากเป็นตะกรุดที่หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยได้ทำการปลุกเสกถ้ามองในแง่ของการใช้ป้องกันตัวจะทำให้ยิงไม่เข้าแต่ในด้านกลับกันแล้วถ้าโดนกระสุนนี้เข้าไปฝังจะไม่สามารถถอดถอนออกมาได้เลยและสุดท้ายก่อนที่คลิปนี้จะจบลงไปนี่คือฉากที่ถูกตัดออกที่คนเอามาเผยแพร่กันทางโซเชียลเพราะว่าไม่ได้เข้าฉายในเรื่องธี่หยดสองในเรื่องหลายคนคงเป็นปริศนาว่าฉากในโรงแรมพนักงานโรงแรมหายไปไหนดูจากฉากที่คัดออกก็น่าจะพอรู้แล้วในฉากนี้อาจจะด้วยว่าภาพการนำเสนอมันดูน่ากลัวและสยดสยองเลยอาจจะอยู่ในเรทที่ไม่สามารถเอาลงฉายได้หรือจะเป็นยังไงแอดก็ไม่สามารถบอกได้อย่างแน่ชัดใครที่มีความเห็นยังไงกันบ้างก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะและทางนี้แอดต้องขอบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลที่แอดเล่าให้ฟังบางมุมก็เป็นข้อสงสัยที่แอดเอะอะตอนดูเองและบางส่วนก็เป็นข้อมูลที่แอดรวบรวมมาแต่ไม่ได้แต่งขึ้นเป็นอย่างใดแน่นอนบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าไปเอาข้อมูลมาจากไหนแหล่งข้อมูลมีจริงไหมแอดก็หาข้อมูลจากที่เขาบอกเล่ากันมานะคะจบลงไปแล้วสำหรับเรื่องราวความเชื่อต่างๆในเรื่องธี่หยดเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย